ของกินบ่กินมันก็เน่า ความเก่าบ่เล่ามันก็ลืม ดุจึงมีซูชิจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ วันนี้ครับจะมาตำมะฮุ่งครับตำมะฮุ่งแบบบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกเลยนะครับ เฮามาตำกันเลยครับตำมะพริกก่อนเด้อ พริกนี่ก็หน่วยใหญ่ก็ ตำมะพริกแหลกแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าใส่ลงไป เดี๋ยวปรุงซะก่อนนะครับ ใส่มะเขือ เขือเทศ ตามด้วยมะนาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่ครับ เพิ่มความหวานความนัว ผงชูรส ใส่หลายก็แซ่บครับ ใส่น้อยก็บ่แซ่บ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ตำส่วนผสมให้มันเข้ากัน ตำส่วนผสมมันเข้ากันแล้วก็มาซีมเบิ่งนะครับ ในการ เอาเส้นมะฮุ่งลงไปแล้วครับ แล้วก็ตำต่อ ตำส้มตำบ่แม่นตำต่อหรอก ตำมะฮุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็ใส่เส้นข้าวปุ้นจักหน่อยครับ เพิ่มสีสันความนัว ใส่บ่หลาย เรียบร้อยครับบัดนี้ เสร็จแล้ว สีสันจัดจ้านขนาด สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ผู้เฒ่าเป็นเฒ่าผู้ตู้เป็นตู้ผู้โสดเป็นโสดผู้บ่าวสำน้อย ผู้สาวสำน้อยทั้งหลายแหละครับพบสบ่าวสกลคนโก้ระเบ้อครับมื้อนี้ คือเก่าแล้วครับ มากินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับบ่ได้ใส่หยังหลายหรอกครับกินกับข้าวปุ้นนี่แหละครับ มา ผักก็มีนี่แหละครับผักคะน้า ผักคะน้าก้านบักใหญ่ใหญ่ๆครับนะ ผักกาดดอกก็มีครับ สิได้ละผักกาดดอกนี่นะ ผักบุ้งครับ ผักบุ้งนี่ก็อยู่ลี่ขนาด มันมีมะละพร้อมเด้อครับ มะละขี้นก ขนมจีนแล้วก็หน่อไม้ต้มครับ เอามากินกันเลยบัดนี้ครับ ได้เวลาสวบแล้ว มาจุกข้าวเหนียวกันเด้อครับนะ ติบใหญ่ สิเบิดเลยล่ะกินเบิดมื้อมื้อนี้ เริ่มกันเลยบัดนี้ กลืนน้ำลาย คักคัก มะละ มะละขี้นก กินจัง ลองเบิ่งเป็นจังไดเขาก็กินแท้ กินกับตำหุ่งเป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะ ขออนุญาตใส่มือเลยครับ กินแบบมุมมามนี่แหละ ผักบุ้ง มึงพักหน้า อวบบวบ กินผักกะหน้ากับตำหุง คำใหญ่ๆเลยเนาะ แซ่บขนาดครับ เผ็ดแปะตาย เอาละ ตำหุง ใส่ขนมจีนหน่อยนึง ผักบุ้ง ทั้งกินทั้งสุก ตอนนี้นะครับ ก่อนที่ไป ก็ลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เผ็ดขนาดให้กินน้ำก่อน